สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราพาทุกคนกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 16 กรกฎาคมครับ ปี 2565 หรือว่าปี 2022 วันนี้เราจะพาทุกคนมาบินกับเที่ยวบินแรกครับ ไฟลท์ปฐมฤกษ์ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สในเส้นทางใหม่ล่าสุดบินตรงจากกรุงเทพสู่หาดใหญ่ครับ บางกอกแอร์เวย์เปิดเที่ยวบินตรงไปหาดใหญ่แล้วจากสุวรรณภูมิ ป้ายประชาสัมพันธ์นี้ก็บอกว่าสำหรับผู้โดยสารของบางกอกแอร์เวย์สที่เดินทางภายในประเทศนั้น สามารถใช้ตู้เช็คอินด้วยตนเองครับ kiosk เช็คอินแล้วก็โหลดสัมภาระได้เลยที่ Row D แล้วก็ Row E ซึ่งก็ทำให้เรานั้นสะดวกสบายในการเช็คอินด้วยตัวเองง่ายๆครับประหยัดเวลาในการต่อคิว สำหรับผู้โดยสาร Premier Plus ผู้โดยสาร Premier แล้วก็ Blue Ribbon นะครับรวมถึงผู้โดยสารเที่ยวบินระหว่างประเทศของบางกอกแอร์เวย์สสามารถมาเช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่ Row F สำหรับการเดินทางในวันนี้ของเรานะครับ เราเกริ่นไปแล้วว่าเราจะพาทุกคนบินกับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ เส้นทางใหม่ล่าสุดของบางกอกแอร์เวย์สจากกรุงเทพนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยบินตรงไปสนามบินหาดใหญ่ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านเข้ามาในห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศครับ ก็มาตรวจสอบข้อมูลเที่ยวบินกันอีกครั้งครับ เที่ยวบินของเรา PG 431ครับออกเดินทางเวลา 8:25 นนะครับ บางกอกแอร์เวย์สบินไปหาดใหญ่ใช้ทางออก gate A1 บรรยากาศที่ฝั่งผู้โดยสารภายในประเทศของสนามบินสุวรรณภูมิในเช้าวันนี้ก็ค่อนข้างคึกคักครับผู้โดยสารกลับมาเดินทางเยอะขึ้นมากนะครับ แล้วก็ ร้านค้าร้านอาหารต่างๆ ที่อยู่บริเวณจุดตัด AB นะครับที่เป็นแหล่งรวมบริการอาหารเครื่องดื่มแล้วก็บริการต่างๆเนี่ยก็กลับมาคึกคักครับเปิดกันเยอะแยะมากขึ้น แต่ว่าวันนี้เราบินกับบางกอกแอร์เวย์สก็ไม่ต้องห่วงเรื่องหิว เพราะว่ามีห้องรับรองหรือว่าลาวให้ใช้บริการสำหรับผู้โดยสารที่มีสถานะรายการสะสมคะแนน Flyer Bonus ระดับ Premier และ Premier Plus ก็สามารถมาใช้บริการห้องรับรอง Blue Ribbon Club Lounge หรือว่าห้องรับรองสำหรับชั้นธุรกิจของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สได้ แม้จะเดินทางในชั้นประหยัด เราทำรีวิวห้องรับรองแห่งนี้ไป หลายครั้งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็บรรยากาศก็ยังอบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยบริการอาหารต่างๆ และเครื่องดื่มน่าสนใจมากมาย รวมไปถึงเมนูอย่างข้าวต้มมัดนะครับ เมนูอันโด่งดังของห้องรับรองหรือว่าลาวของสายการบินบางกอกแอร์เวย์พร้อมกับบริการอาหารเครื่องดื่มอีกมากมาย ก่อนจะออกเดินทางไปหาดใหญ่ก็มาแวะรับประทานอาหารเช้านะครับ แล้วก็ นั่งจิบกาแฟสบายๆอยู่ในห้องรองก่อน นี่ก็เป็นอาหารบางส่วนที่เรา รับมาในเช้าวันนี้นะครับ มีอาหารร้อนอย่างข้าวต้มหมูเห็ดหอมหรือว่าเกี๊ยวน้ำกุ้งให้บริการด้วย รวมถึงอาหารอื่นๆที่รับมารับประทานระหว่างรอเที่ยวบิน อีกหนึ่งการริเริ่มดีๆของบางกอกแอร์เวย์สครับ ขวดน้ำที่ให้บริการในห้องรองรวมถึงบนเที่ยวบินเนี่ยจะไม่มีฉลากครับ จะสามารถรีไซเคิลได้ทั้งขวดเลย ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น สำหรับผู้โดยสารทุกคนที่เดินทางกับบางกอกแอร์เวย์สครับ แม้จะเดินทางในชั้นประหยัด แล้วก็ไม่มีสถานะใดๆเลย ก็สามารถใช้บริการลาวส์ได้นะครับ ที่บูติกลาวส์ครับ ก็มีอาหารเครื่องดื่มมีขนมของว่างเบาๆให้รับประทานเช่นกันนะครับ ข้าวต้มมัดก็มีเช่นกัน ผู้โดยสารทุกคนที่บินกับบางกอกแอร์เวย์สก่อนขึ้นเครื่องก็แวะมาใช้บริการได้นะครับที่บูติกลาวส์โดยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม ใกล้ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องนะครับ เราก็ผ่านจุดตรวจค้นนะครับ ตรวจเอ็กซเรย์สัมภาระที่จะติดตัวขึ้นเครื่อง แล้วก็ไปยัง gate ที่จะพาเราออกเดินทางไปหาดใหญ่ในวันนี้ครับ gate A1 ครับ เที่ยวบิน PG 431 เที่ยวบินปฐมฤกษ์สู่หาดใหญ่จะออกเดินทางในเวลา 8:25 นาทีนะครับ ด้วย Airbus A319 ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สที่มาจอดรอรับเราบินไปหาดใหญ่อยู่แล้ว ซึ่งตั้งแต่ 16 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไปครับ บางกอกแอร์เวย์จะให้บริการเที่ยวบินกรุงเทพหาดใหญ่ครับ ไปกลับ 2 เที่ยวบินต่อวัน
ค่ะแสดงบัตรโดยสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
หลังจากเรียกขึ้นเครื่องครับ เราก็เดินขึ้นเครื่องมานั่งประจำที่ จนผู้โดยสารขึ้นครบหมดแล้วครับ Airbus A319 ในเที่ยวบิน PG 431 ก็พร้อมเริ่มออกเดินทางจากสุวรรณภูมิสู่หาดใหญ่ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการออกเดินทางกันครับ ตอนที่เราบินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิมาบรรยากาศอาจจะดูครึ้มๆหน่อยนะครับเพราะว่าเริ่มมีเมฆเยอะแล้วก็เริ่มมีฝนตกพอดี เที่ยวบินจากสุวรรณภูมิไปหาดใหญ่นั้นจะใช้เวลาเดินทางบนอากาศประมาณ1ชั่วโมง10นาที หลังจากสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงครับเดี๋ยวจะเริ่มมีบริการต่างๆบนเที่ยวบินนะครับ เพราะว่าตอนนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.เนี่ยอนุญาตให้สายการบินต่างๆสามารถบริการอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ผู้โดยสารบนเที่ยวบินภายในประเทศได้แล้วนะครับมีผลตั้งแต่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา เราจึงได้เห็นบรรยากาศของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับเข็นรถให้บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินภายในประเทศกันอีกครั้งครับซึ่งตอนนี้สายการบินบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยก็บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินในรูปแบบ snack bag ครับสำหรับใครที่จะรับประทานบนเครื่องบินก็ได้นะครับหรือใครไม่สะดวกก็ถือกลับลงไปรับประทานข้างล่างก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าใน snack bag วันนี้มีอะไรนะครับ จะมีอาหารคาวนะครับเป็นครัวซองโร กะหรี่ไก่นะครับแล้วก็มีขนมหวานเป็นขนมหวานเมนูรายการพิเศษครับในโอกาสเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับซึ่งเมนูพิเศษนั้นก็คือขนมทอฟฟี่คัพเค้กนะครับโรยหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เคลือบบัตเตอร์สกอตนะครับให้บริการในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ2เส้นทางสู่หาดใหญ่ในวันนี้ที่บางกอกแอร์เวย์สเขาเปิดให้บริการพร้อมกันนะครับคือกรุงเทพหาดใหญ่และก็สมุยหาดใหญ่ จะมีเมนูรายการพิเศษนี้ให้บริการบนเที่ยวบินปฐมฤกษ์ ตอนนี้เราก็บินมาได้สักพักแล้วนะครับมองไปนอกหน้าต่างเนี่ยจะเห็นแหลมตะลุมพุกนะครับที่เขตจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เดี๋ยวเครื่องบินจะค่อยๆเริ่มลดระดับเพื่อจะลงจอดที่สนามบิน หาดใหญ่นะครับ มองออกไปนอกหน้าต่างตอนนี้ก็จะเห็น ทะเลสาบสงขลานะครับจะเห็นว่ามีแผ่นดินคั่นระหว่างทะเลอ่าวไทยที่เราบินเหนืออยู่เนี่ยแล้วก็ ข้างในนั้นคือทะเลสาบสงขลาในเขตพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับต่อเนื่องกับจังหวัดสงขลา และนี่คือทะเลสาบสงขลานะครับพร้อมกับสะพานติณสูลานนท์นะครับแล้วก็เกาะยอ ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดสงขลานะครับอยู่ในคำขวัญจังหวัดสงขลาด้วยนะครับทั้งทะเลสาบสงขลาทั้งสะพานติณสูลานนท์แล้วก็เมืองสงขลาก็จะอยู่ด้านล่างเราตอนนี้ บินผ่านเลยตัวเมืองสงขลามาก็จะเห็นเขาคอหงส์นะครับเป็นภูเขาที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองหาดใหญ่นะครับอยู่ในภาพหลังภูเขาลูกนั้นคือตัวเมืองหาดใหญ่ ก็ใกล้จะถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับ การเดินทางด้วยเที่ยวบินของบางกอกแอร์เวย์สในเส้นทางใหม่นี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยใช้เวลาเดินทางบนอากาศประมาณแค่1ชั่วโมง10นาทีเท่านั้น จากหน้าต่างของเราตอนนี้นะครับจะมองเห็นตัวเมืองหาดใหญ่อยู่ในภาพเลยนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้อาจจะอากาศไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับมีหมอกๆนิดหน่อยทำให้มองเห็นไม่ชัดเดี๋ยวไปชมบรรยากาศขณะที่เครื่องบินเดินทางถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่กันครับ
ท่านผู้โดยสารคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาในขณะนี้คือ 9:43 นาทีค่ะ ขอความกรุณานั่งประจำที่พร้อมกับรัดเข็มขัดนิรภัยจนกว่าเครื่องจะจอดสนิทและสัญญาแจ้งรัดเข็มขัดดับลงค่ะ
เราเดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่นั้น เขาก็จะต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์เส้นทางใหม่นะครับ บินตรงสุวรรณภูมิสู่หาดใหญ่ด้วยอุโมงค์น้ำหรือว่า Water Cannon Salute ด้วยนะครับ ก็เป็นประเพณีในแวดวงการบินครับสำหรับการเฉลิมฉลองหรือการระลึกถึงโอกาสสำคัญสำคัญต่างๆนะครับ เราก็แท็กซี่ผ่านอุโมงค์น้ำเพื่อเข้าไปที่หลุมจอดที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ก็เป็นสัญญาณว่าเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับเส้นทางใหม่ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์เส้นทางกรุงเทพสุวรรณภูมิสู่หาดใหญ่นั้นได้เดินทางมาถึงสนามบินหาดใหญ่โดยสวัสดิภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวสัญญาณรัดเข็มขัดดับลง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะทยอยให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องทีละช่วงแถวไปนะครับ เดินลงจากเครื่องแล้วนะครับ ที่ภาคพื้นก็จะมีหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่มาร่วมรอต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของบางกอกแอร์เวย์สในเส้นทางสู่หาดใหญ่ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ผอ.ท่าอากาศยานหาดใหญ่ ตัวแทนจากการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ รวมถึงภาคธุรกิจ ภาคการท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีการมอบพวงมาลัยดอกไม้นะครับ แล้วก็ของที่ระลึกให้กับผู้โดยสารในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้ ผู้บริหารของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สยังได้ร่วมเดินทางมากับเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการถ่ายภาพร่วมกันกับตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่มาร่วมต้อนรับ เราก็เดินเข้าอาคารผู้โดยสารนะครับ มายังฝั่งผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศ แล้วก็มารอรับกระเป๋าที่สายพานรับกระเป๋า แล้วก็ถึงแล้วนะครับ หาดใหญ่สงขลาเดินทางสะดวกสบายมากๆกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับ มีของที่ระลึกที่ทางท่าอากาศยานหาดใหญ่นะครับ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเนี่ยมอบให้กับผู้โดยสารในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ด้วย ก็ย้ำกันอีกครั้งครับ ตั้งแต่ 16 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป บางกอกแอร์เวย์สเปิดเส้นทางบินใหม่นะครับ บินตรงแล้วจากกรุงเทพสุวรรณภูมิสู่หาดใหญ่ กรุงเทพหาดใหญ่นั้นบิน 2 เที่ยวบินต่อวันนะครับ มีเที่ยวบินทั้งช่วงเช้าที่เราเดินทางมา แล้วก็เที่ยวบินในช่วงบ่าย พร้อมกับอีกหนึ่งเส้นทางที่เปิดพร้อมกันในวันนี้นะครับ บินตรงจากสมุยสู่หาดใหญ่นะครับ เส้นทางนี้บินไปกลับ 3 เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับ ร่วมกับอีกหนึ่งเส้นทางที่บางกอกแอร์เวย์สให้บริการอยู่แล้วก่อนหน้านี้คือภูเก็ตสู่หาดใหญ่บินตรงทุกวันนะครับ เส้นทางนี้ ทำให้บางกอกแอร์เวย์สนั้นมีจุดบินให้บริการเชื่อมต่อหาดใหญ่ถึง 3 จุดบินนะครับ ให้เราเดินทางได้ง่ายมากๆ ทั้งกรุงเทพสมุยแล้วก็ภูเก็ต บินมาถึงหาดใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอพาไปชมภาพบรรยากาศสวยๆจากแฟ้มภาพของเราที่เราเคยถ่ายไว้ของเมืองหาดใหญ่นะครับ จังหวัดสงขลาแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ